สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
one two car Variety ครับในช่วงเจาะลึกดีลเลอร์ไปกับ One Two Car วันนี้อยู่กับบูมและ
วันทูค่ะ ฮอนค่ะ
ครับผมและเช่นเคยครับหนีไม่พ้นถนนกาญจนาภิเษกอีกแล้วนะครับผมแหล่งรวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคุณนอนเนาะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าโซนนี้ใครๆก็รู้กันเนาะว่ามีหลากหลาย
ถูกต้อง
dealer ค่ะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาทำความรู้จักนะคะกับ dealer
The Great Auto นั่นเองนะครับผมเป็นอีกหนึ่ง dealer ที่บอกเลยว่ารถเนี่ยคุณภาพดีแล้วก็รถบ้านค่อนข้างจะเยอะอีกด้วยนะครับผมโอ้ต้องบอกเลยว่าคือรถเยอะจริงๆนะฮะมองด้านหลังที่ผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
มองเข้ามาอ่ะสวัสดีครับพี่สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
มาดูรถเหรอครับ
ครับอ่าเดี๋ยวจริงๆจะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารด้วยไม่ทราบอยู่ไหมครับพี่
อ๋อเนี่ยครับผมเอง
อ๋อพี่อ๋อผู้บริหารที่นี่ฮะโอ้สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
ใช่ใช่ ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับ
โอ้วันนี้เดี๋ยว
ตรงนี้มันร้อนเดี๋ยวคุยข้างในก็ได้ครับ
อ๋อ โอ้จะดีเหรอพี่เกรงใจมากเลยครับพี่
ไม่เป็นไรเพื่อนๆกันพี่คุยคุยข้างในได้
อ๋อโอเคครับครับ
ไปค่ะ
ได้ครับครับครับ
ครับไปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่อ้อยครับนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีลูกเพจอีกรอบนึงด้วยนะครับผม
ครับผมผมอ้อนะครับเอ่อผู้บริหาร The Great Auto นะครับในเส้นถนนกาญจนา
ครับผมพี่อ้อครับไม่ต้องไม่ต้องสาวความยืดเลยครับถามเลยดีกว่าพี่เริ่มต้นทำ
ครับ ครับ
ธุรกิจรถมือสองได้ไงฮะเนี่ย
ก็แต่เดิมเอ่อ จบมาเนี่ยผมก็ เหมือนกับไปเป็นเซลล์ป้ายแดงแล้วป้ายแดงของยี่ห้อมาสด้า
อ๋ออ๋อ อ๋อนี่คือจบมาปุ๊บนี่คือทำงานในยานยนต์
จบปุ๊บแล้วคือเข้าวงการนี้
ใช่ใช่
เลยอ่ะ
เลย
ใช่ผมผมจบเอ่อบริหารการเงิน
ครับ
ค่ะ
แต่มันไม่เกี่ยวกันแหละแต่คือว่าก่อนที่จะเข้ามาที่โชว์รูมรถยนต์น่ะ
ผม ครับผม
ตอนนั้นก็คือเราจบใหม่ๆเราก็ไม่รู้ว่าเรายังไม่ได้ไปหางานแต่พอดี
ครับ อืมอืมอืม
พอดีมีเพื่อนที่ที่เป็นรุ่นพี่เขาทำงานอยู่ที่มาสด้าอยู่แล้วแล้วพอเรามาอยู่กับเพื่อนมาได้สองปีเราเริ่มเอ้ยเราเริ่มขายได้แล้วมันก็เลยรู้จักกับโชว์รูมนู้นโชว์รูมนี้โชว์รูม
ครับ
อ่า
นู้นโชว์รูมนี้เจอพี่อยู่คนหนึ่ง
อืม อ๋ออ๋อ
อ่า เอ่อปัจจุบันตอนนี้เขาเปิดเต็นท์
ครับ
ค่ะ
นะครับเปิดเต็นท์ชื่อวลินทรนะครับก็คือนับถือแบบเป็นพี่ชายเนี่ยแหละ
อืม อ๋อก็อยู่เส้นกาญจนา
ค่ะ
ใช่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 ก็คือนับถือพี่เขาคือเราซื้อซื้อขายป้ายแดงเนี่ยมันจะมีลูกค้าที่เขาจะมา
นี่เองนี่ อ๋ออ๋ออ๋อ
turn รถ
อ๋ออ่า
อ่ะเอารถเก่ามา turn ออกรถใหม่นะ
ใช่ใช่
ใช่
ก่อนเนาะ
ใช่มีลูกค้ามา turn เราก็โทรคุยกับทางพี่กบพี่กบเขาชื่อพี่เล่นชื่อพี่กบนะครับเราก็เธอเออซื้อขายกัน
อืม ค่ะ
ครับ
มาประมาณสักสี่สามสี่ปีได้
ค่ะ
อ่า
อืมอืมอืม
ซื้อขายมาสามสี่ปีแล้วจน จนพี่เขาก็บอกเอ้ยเราน่าจะเราก็น่าจะทำได้แล้วจนจนจนออกจากมาสด้าจนออกจากเซลล์เนี่ยแหละนะครับแล้วก็มาเปิด
อืม ครับ
car care ได้อยู่อีกประมาณสองปี
อืมอืม
เอ่อสองปีสองปีก่อนที่จะออกมาสด้าเนี่ยแล้วก็ควบอีกสองปีก็คือ car care ผมทำสี่ปี
ครับ
อ่าในในระหว่างเนี้ยสี่ปีเนี้ยคือผมก็วิ่งดูรถให้อะไรให้กับทางพี่เขาก็เหมือนกับว่าเราเจอกันทุกวันนู่นนี่คือเหมือนกับพี่เขาก็เออแบบดูแลเราเหมือนแบบน้องคนนึง
อืม นี่คือเริ่มดูรถเป็นแล้วนะ
ใช่ใช่เริ่มเริ่มดูรถเป็นตอนตอนเอ่อป้ายแดงป้ายแดงที่จะออกประมาณสองปีท้าย
ดูเป็นดูโปรแล้วนะ อ่านั่นคือเป็นแล้ว
ไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถามหน่อยดิตอนที่ขายรถใหม่ขายก็ขายได้ขายดีใช่ไหมพี่
เอ่อเป็นตอนที่เป็นเซลล์อ่ะผมผมได้ผมได้อันดับต้นๆของประเทศอ่ะ
โอ
โอ้โห
อ่า
้
คราวนี้ย้อนกลับมาบอกว่าอ่ะออกมาแล้วแล้วก็มาทำ car care อีกสองปี
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับปุ๊บพอทำปุ๊บคราวนี้แล้วยังไงต่อ
จุดเปลี่ยนยังไงคะ
เอ่อทำ car care เนี่ยเรายังมีลูกน้องที่เขาทำนู่นทำนี่ใช่ไหมครับอ่าแล้วก็ผมก็จะชวนเพื่อนมาอีกคนนึง
ครับ อืม
ที่มาช่วยดู car care นะปัจจุบันก็คือยังอยู่ที่นี่ก็คือทำด้วยกัน
อืม car care ก็ยังอยู่
เออ car care ไม่อยู่แล้วแต่เพื่อนก็คือมัน
อ๋อ อ๋อเพื่อน
อ๋อโยกมาตรงนี้
ใช่ครับก็คือเหมือนก็เป็นหุ้นด้วยกันทำที่นี่ด้วยกันเหมือนกัน
อ่า ค่ะ
นะฮะเราก็ดึงเพื่อนมาเอ่อช่วยกันดูน้องๆที่เขาล้างรถ
อืมครับ
car care เนี่ยมันต้องมีดูหลายคนอยู่
ครับ
นะฮะก็ตอนที่ทำตอนนั้นน่ะที่เราออกจากมาสด้าแล้วมาอยู่ตรง car care เต็มตัวเนี่ย
ครับ
เราไม่เราวิ่งดูรถอย่างเดียวเลย
อืม
อ่าก็คือตอนนั้นเนี่ยเราเหมือนกับว่าเราอยู่ในอาชีพเซลล์ แปดปีเจ็ดแปดปีเนี่ยคือเราก็มีเหมือนกับว่ารู้จักเพื่อนนู่นเพื่อนนี่
ครับ
connection รู้จักกับแบรนด์อื่นๆรู้จักเพื่อนพอเราออกมาแล้วเนี่ยมันมันเราก็เหมือนกับดีลกับเขา
ค่ะ
ดีลกับเขาว่าเอ้ยมีรถอะไรเราวิ่งไปดูให้เออเราซื้อรับซื้อให้อะไรเงี้ย
อืม
อืม
ตอนแรกๆเราก็เหมือนกับว่าเราก็อยู่กับทางพี่พี่พี่ชายที่เออชื่อพี่กบ
ครับครับ
นะครับก็คือมีอะไรเราก็ไปดูรถแล้วก็โทรโทรบอกอ่าแล้วเราก็เอารถไปให้เขาถึงที่เลย
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แล้วพอทำไป
อืม
ทำไปสักพัก เออเหมือนกับว่าพี่พี่คนเนี้ย เขาย้ายตลาด ย้ายตลาดแล้วซึ่งตลาดอะมันใหญ่กว่าเดิม
อ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็เห็นว่าเอ้ยเราอ่ะส่งรถให้เขาเยอะนะแล้วเราก็รู้
อืม
อืม
เยอะแล้ว
ครับ
ทำไมถึงไม่เปิด
อ่า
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 ก็เปิดข้างๆพี่เลย
เออเออ
อ่าประมาณนั้นเราก็อาจตัดสินใจคือคิดแค่
อืม
ไม่เกินเดือนอะ
ครับ
เปิดปิด car care เลย
ปิด car care แล้วมาเปิดมาเปิดอ่าขายรถมือสองเลย
เออ
ใช่ใช่
อ่าโดยโดยที่พี่อ้อก็ขอยืมตังค์พี่กบอีกทีนึง
<laughs> ไม่ได้ยืม
อ๋อไม่ได้ยืมอะ
ไม่ได้ยืมไม่ได้ยืม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ก็คือตอนนั้นแหละก็คือประมาณนั้นและเหมือนกับว่าพี่เขาก็เอ้ยพี่เขาก็ดีอะว่าเอ้ยไหนๆก็เปิดแล้วเนี่ยอยู่ข้างพี่อ่ะไม่เป็นไรหรอกมีอะไรก็คือปรึกษากันได้
ครับ อ่าอ่า
ก็เหมือนสอนงานกันไปด้วยในตัว
อ่า เราก็เหมือนกับว่าเราไปแบบเป็นตัวน้อยๆอ่ะแล้วไปอยู่ข้างๆเขาถ้า
ค่ะ
อ่า
สมมติเรามีลูกค้าเราก็ช่วยเขาขาย
อ๋อ
อ่า
แล้วเพราะตอนนั้นแรกๆเราก็ลดไม่เยอะใช่ไหม
เหมือนเต็มแม่เต็มลูกอ่ะ
อ่า
เริ่มเริ่มต้นจากกี่คันคะเต็นท์ของเราแบบเต็นท์
อืม
เริ่มต้นเริ่มต้นเลยอะมีไม่น่าน่าจะประมาณห้าคันสลับหมุนเวียน
ของเราจริงๆแล้ว ห้าคันสลับหมุนเวียน
ใช่ห้าคันหมุนเวียน
อืมเหมือนเหมือนจอดจอดเป็นติ่งอยู่ข้าง
อ่
ใช่แต่
เต็นท์เขา
า
ห้าคันเนี้ยตอนนั้นน่ะเราไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรก็คือเรา
ขาย
ขาย
เรา
เอง
เอง
อาเราขายเองและซึ่งเรามาจากเซลล์อยู่แล้วใช่ป่ะเราก็ขายได้และลูกค้าเนี่ยเราก็อาจจะเหมือนกับสร้างไลน์กลุ่ม
อ่า
ครับ
ให้เพื่อนๆหรือน้องๆที่เป็นเซลล์เนี่ยช่วยเราขาย
ค่ะ อ่า
เออตอนนั้นน่ะอยู่ที่เต็นท์นั้นน่ะเกือบเกือบสองปีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่น่าจะเกือบเกือบสี่ปีแล้วที่นี่
อืมและณปัจจุบันนี้รถในสต็อกมีอยู่ที่
เออรถในสต็อกถ้าถ้าตั้งขายมันจะมีรถที่ตั้งขายกับรถที่ยังชงรถหรือทำสีทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ถ้ารถตั้งขายจริงๆอะน่าจะอยู่ประมาณหกสิบ แล้วก็ส่วนที
อืม ป่รับสภาพอีก
นอกเหนือจากนั้นอ่ะปรับสภาพก็อาจจะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าคันสามสิบคัน
กลมๆก็ร้อยหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ก็เกือบร้อย ค่ะก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเปรียบเทียบเนี่ยว่าตอนเนี้ยเอ่อตัวของพี่เองเนี่ยก็ยังแบบเหมือนเป็นรุ่นน้องอยู่ที่แบบว่าใช้แบบว่ารุ่นพี่คอยช่วยเหลือมา
ครับ ครับ
พอณตอนเนี้ยค่ะเราเริ่มธุรกิจที่ใหญ่ขึ้นเราเริ่มจะเทียบเท่ารุ่นพี่แล้วนะเราจะมีแบบว่าจุดแข็งหรือว่าแบบมีความคิดแนวคิดอะไรใหม่ๆที่แบบเฮ้ยเราต้องเทียบเท่ารุ่นพี่เลยนะที่รุ่นพี่เขาเปิดมาอาจจะนานกว่าเรามากกว่าเรา มีแนวคิดอะไรยังไงบ้างไหมคะณตอนนี้
อืม คือหนึ่งเลยเราก็อันดับแรกเลยมันเราก็ต้องบริการเขาก่อนแหละ
ค่ะ
อืม
ใช่ป่ะมีลูกค้า
อืม
เราบริการเขาเต็มที่ใช่ป่ะเออแล้วก็อ่ะมันก็อาจจะมีตอนนี้ก็คืออาจจะมีโปรโมชั่น
ครับ
อ่า
นะฮะเราแต่ตรงตรงโปรโมชั่นเนี่ยเราก็ต้องคิด แต่ละฤดูกาลอะว่าช่วงนี้มันเป็นแบบไหนยังไง
ขอถามนิดนึงย้อนกลับไปถามเรื่องบริการนะครับว่าบริการลูกค้าเนี่ยบริการยังไงบ้างพี่
อืม
เอ่อถ้าเป็นของผมเนี่ยคืออย่างเช่นเซลล์ผมก็จะบอกตลอดว่าเอ้ยถ้าลูกค้ามาเนี่ยคือเราเหมือนกับว่าเราอ่ะเป็นที่ปรึกษาการขาย
ครับ ครับ
ที่ปรึกษาการขายก็คืออะไรคือเราต้องเอ่ออธิบายลูกค้าแนะนำลูกค้าให้ได้หมด
ครับ
ใช่ไหมครับหนึ่งเรื่องไฟแนนซ์ก็ต้องดีต้องแม่น
อ่า
ใช่ไหมเอ่อเหมือนกับถ้าสมมติลูกค้าเอกสารไม่ดีหรือว่าไงเราก็ช่วยเขาดันเขาให้มันให้มันจบให้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือรถเราก็ต้องดูดีๆพอรถแต่ละคันที่ซื้อมาเนี่ยคือของผมเนี่ยส่วนตัวที่เต็นท์ที่ซื้อมาส่วนมาก
อืม ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะมันจะมาจากรถบ้านที่ลูกค้ามาขายเพื่อที่จะแลกป้ายแดง
อ๋อ
อืมอ๋อแสดงว่านี่เน้นเป็นรถบ้านส่วนใหญ่เลย
ใช่ครับรถบ้านรถบ้านเนี่ยหนึ่งเลยเอ่อมาจากลูกค้าโดยตรงไม่แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วก็เช็คศูนย์ตลอด
อ่า
ค่ะ
อะไรประมาณนี้แล้วผม
อันนี้พูดถึงข้อดีของรถบ้านอยู่นะคุณผู้ชมนะ
ผมซื้อรถผมซื้อรถคันหนึงเนี่ยคือผมจะดูก่อนเลยว่าหนึ่งเลยมี book service ไหม
ครับ
อืม
เออกุญแจครบไหม
ครับ
นะครับแล้วก็เข้าศูนย์เออเข้าศูนย์ตลอดไหมใช่ใช่
ครบทุกระยะหรือเปล่าหมื่นโลเข้าหมื่นโลเข้าหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ครับคือเช็คตลอดเช็คได้เช็คได้หมด
ค่ะ
อ่าก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่รถที่มีอยู่ส่วนมากมาจากน้องๆหรือเพื่อนๆที่ยังขายรถป้ายแดงอยู่อ่ะบางคนก็ขึ้นมาเป็นผู้จัดการเป็นหัวหน้าใหญ่ไปหมดแล้ว
ครับ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เราก็ขยับเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาหน่อย
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้ครับแล้วก็มีรถอะไรก็เช็คราคามา
อ่า
พอเช็คราคาเสร็จเราก็ให้น้องเราวิ่งไป
แสดงว่าเป็นรถบ้านอ่ะรถตี turn นะนะเน้น
ใช่ใช่รถบ้านรถตีเทิร์น
เน้นเน้นกลุ่มนี้เลยเป็นหลักเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะคุณผู้ชมคุณฮอนเพราะว่าคือรถบ้านเนี่ยอย่างที่บอกแหละมันมีที่มาที่ไปแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขาใช้เนี่ยเขาถนอมยิ่งนิสัยคนที่มาซื้อรถใหม่แล้วเอารถบ้านมาตี
ครับผม ใช่
turn เนี่ย
อืม
ผมตีให้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเข้าสู่ทุกระยะ
ใช่ครับแล้ว
รถมันจะไม่โทรม
แล้วอีกอันหนึ่งคือลูกค้าที่มาตี
ค่ะ
turn เนี่ยเราดีลกับโชว์รูมเขาอยู่แล้วเราเหมือนคล้ายๆเราเป็นร้านซัพพลายเออร์ของเขาอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ของโชว์รูมนั้นอ่ะยังไงเราก็ต้องซื้อเพื่อที่จะให้ win-win ทั้งสองฝั่ง
แล้วนี่ใช่คือราคาที่พี่ให้เขาต้องดีนะไม่งั้นนี่ฝั่ง
ใช่ไหมพี่ อ่า
อ่า
ใช่
รถใหม่เขาก็จบไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เรื่องหลังการขายกันบ้างดีกว่าพี่พอลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยพี่ดูแลเขายังไงบ้างพี่
เอ่อเริ่มจากเราอ่ะเป็นเป็นเซลล์ป้ายแดงอยู่แล้วมือหนึ่งเนี่ยมัน connection เราเราก็รู้จักหลายๆที่
ครับ
หลายๆอะไรอยู่แล้ว
ครับ
อ่าฮะแต่ส่วนมากเนี่ยคือถ้าสมมติว่าอย่างอย่างหลังการขายเนี่ยถ้าสมมติว่าจะมีอู่เนี่ยคือทางผมอะมีอู่ดิวอู่ดิวประจำอยู่แล้วซึ่ง
อืม
อู่แต่ละอู่เนี่ยอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นฟอร์ดมันก็ต้องไปอีกอู่ที่เขาทำฟอร์ดโดยตรง
อืมอืมอืม
อ่า
อ่าอย่างเชฟก็ไปเชฟโดยตรง
ครับ
อืม
Toyota ก็คือ Toyota
Honda ก็ว่ากันไป
อ่าคือเราเรารู้จักตรงนี้อยู่แล้วเพราะเราจะรู้เลยว่ารถคันไหนถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาหรืออะไรเราให้เขาเช็คก่อนแต่
อ่า
อ่า
ก่อนที่จะรับรถก่อนที่จะเอ่ออนุพออนุมัติเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดูดูวันแล้ววันรับรถเราก็จะเช็คเบื้องต้นให้อยู่แล้วครับว่ารถเนี่ยต้องสภาพสมบูรณ์แต่ก่อนที่เราจะขายก่อนที่จะเอาไปลงขายก็เหมือนกันคือเราเช็คสภาพให้ สมบูรณ์หมดทุกอย่างอยู่แล้วแล้วพอลูกค้ามีมามีทำสัญญาไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสดเนี่ย
อืม
เออเขาดูเลิกวันไหนอะไรมาเราก็จะเช็คอีกทีเบื้องต้น
อืม
นะครับ
อืมก็คือว่ายังเช็คดีอยู่แล้วแหละ
ใช่แล้วก็อีกอันนึงคือถ้ามันเกิดอุบิเหตุจริงๆแบบรถเอ่อขับสตาร์ทไม่ติด
ดีอยู่แล้ว อ่า
หรืออะไรเนี่ยคือพอดีเพื่อนผมเขาเปิดเอ่อเหมือนเป็นเปิดบริษัทรถสไลด์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็โทรกิ้งเดียวให้ไปรับเลยอ่าฮะรับก็ไปที่อู่อู่ของที่เราจะที่ที่เราดีลไว้
นี่เหมือนพี่จะบอกว่าคือไม่ใช่ว่าซื้อกับพี่แล้วจบแล้วจบกัน
ใช่ครับ
คือซื้อปุ๊บถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอย่างนี้คุยกันได้เลย
ใช่ครับคุยกันได้
ยินดีดูแลให้ได้เนาะ
ใช่ใช่ดูแลได้หมดประมาณนั้น
พูดถึงความมั่นใจพอดีเลยต้องถามนิดนึง
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วหรือชมรมรถต่างๆนานาแล้วแต่ area เนี่ย
ครับ อ่าครับ ครับ
พี่ได้เข้าร่วมกับชมรมสมาคมนี้ไหม
เข้าร่วมครับเข้าร่วมเอ่อตอนประมาณก่อนโควิดน่าจะสองสามปีที่แล้วก็คือเข้าร่วมตั้งแต่ตอนนั้น
เข้าหมดเลย สมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วเข้า
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะถ้าเส้นกาญจนาน่าจะเป็นชมรมรถสวยกาญจนา
ใช่ครับเอ่อใช่ครับก็คือเข้าทั้งสองอย่าง
เข้าร่วมหมดเลย
แล้วการที่เข้าร่วมอะค่ะทำให้แบบว่ามีลูกค้าเนี่ยมั่นใจในคุณภาพของรถเรามากยิ่งขึ้นไหม
เออผมว่ามีส่วนเยอะนะ
นี่
มีส่วนเยอะมีส่วนเยอะตรงที่อย่างเช่นแบบเรามีลูกค้าเนี่ยถ้าสมมติบางคนน่ะเซลล์เขาคุยกับลูกค้าบางคนเขาก็บอกเลยเอ้ยเราอ่ะเอออยู่ในชมรมนี้นะคือถ้าสมมติว่ามันมีปัญหาอะไรอ่ะ
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
คือเราไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเราก็คือเราดูรถสภาพพร้อมสมบูรณ์อยู่แล้วเพราะ
อืม
ค่ะ
หนึ่งเลยเนี่ย มันจะมีคนเข้ามาตรวจตลอดนะครับ
ครับ
อืมใช่
มีคนเข้ามาตรวจมามีคนเข้ามาเช็คให้เราตลอดบาง
ค่ะ
บางที่ก็คืออ่าพอตรวจแล้วเขาก็ติดป้ายเลยว่ารถคันนี้คือสภาพสมบูรณ์อะไรประมาณนี้
ก็เรียกได้ว่าลบคำหรือว่าความคิดที่คนสมัยก่อนเขาเขาบอกวิรถมือสองไม่ได้หรอกเดี๋ยวโดนย้อมแมว
อืม
ครับ
บ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอันนี้ก็คือเรามั่นใจได้แล้ว
ใช่ใช่ คืออย่างเช่นรถมือสองถ้าสมมติว่ารับประกันสองปีเครื่องเกียร์ก็โอ้โห
เยอะแล้วนะ
ก็ใช่เต็มที่แต่เราก็บริการเขาอยู่แล้วถึงขนาดว่าถ้าบางคนหลาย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 คนนะครับที่ออกรถไปแล้วสองสามปีอยากจะเปลี่ยนเขาก็มา turn ที่เรานะมันก็แสดงเห็นว่าเออเราก็บริการดีคือขนาดสามปีสี่ปีเขายังคิดถึงเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
เอารถที่เขาซื้อจากเรามาขายแล้วก็มา turn เอาไป
มา turn กันแล้ว
อ่าแล้วก็ออกใหม่กับเราอีกเออ
อีก อะไรประมาณนั้น ใช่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 ประมาณนั้น
อ๋อก็ถือว่ามีลูกค้าแบบเหนียวแน่นนะลูกค้าประจำ
ครับ
เท่าที่ฟังมาเนี่ยดูแล้วนี่พี่อ้อนี่เพื่อนเยอะนะคือตั้งแต่เริ่มต้นทำตอนไปเป็นเซลล์มาสด้ากับเพื่อนชวนตอนมาเปิด dealer รถเป็นศูนย์มือสองก็มีพี่ก็ชวนคือ
อืม
ครับ
มีเพื่อนอยู่ตลอดเวลาดูแล้วน่าจะเป็นคนน่ารักเพื่อนเยอะนะเนี่ยพี่เนี่ย
เพื่อนเพื่อนเยอะครับแล้วน่าจะเป็นคนจริงใจด้วย
อ่า
อ๋อ อันนี้บอกเองเลยนะพูดเองเลยนะเออเป็นคนจริงใจ
เออ ก็เป็นคนจริงใจ ไง
<laughs> แต่แต่คือสมัยนี้คือถ้ามันมันมี connection หรือเพื่อนเยอะๆเนี่ยมันมันมันก็ทำงานกันได้มันผมว่ามันน่าจะดีกว่า
อืมอืม
แล้วมีไหมคะที่แบบว่าลูกค้ามาซื้อรถแล้วไปไปมากลายเป็นเพื่อนเราไปเลย
อ่า มีมีคือปัจจุบันนี้เราขนาดเราหายจากเซลล์มาโหน่าจะมีประมาณหกเจ็ดปีแปดปี
ค่ะ
ก็ปัจจุบันนี้ลูกค้าที่แบบเขาซื้อรถไปก็ยังมาติดต่ออยู่เลยบางคนซื้อจากป้ายแดงเปลี่ยนเป็นมือสองก็มี
อ่าอ่า
แล้วบางคนก็ชวนเราไปกินนู่นกินนี่กินกินข้าวอะไรเงี้ยครับไปเที่ยวก็มีหลายคนที่มาเป็นเพื่อนเรา
อ่า
ครับครับ
อ่าฮะประมาณนั้น
ก็กลายเป็นเพื่อนกันไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยค่ะเวลาแบบว่าลูกเพจเนี่ยฟังอย่างนี้แล้วอยากจะเป็นเพื่อนด้วยค่ะมีช่องทางการติดต่อยังไงบ้างคะ
เอ่อช่องทางนะครับก็ติดต่อมาได้เลยคือ Facebook เอ่อ The Get Auto ภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ ไลน์ at The Get Auto ประมาณนั้น
ค่ะ
ครับ
อืม
อืมและสุดท้ายนี้ค่ะพี่อยากจะมีอะไรแบบฝากให้ลูกเพจของวันทูคาบ้างไหมคะ
ก็คือจะเชิญลูกค้าละครับมาซื้อรถที่เรานะครับเราก็ดูแลเหมือนเพื่อนเรานะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ปรึกษาได้ถ้ายังไม่ซื้อหรืออะไรก็เราให้คำปรึกษาได้ทุกอย่างนะครับ
อืม
ก็เรียกได้ว่าได้ทั้งรถคุณภาพได้เพื่อนที่จริงใจโอ้เป็นของแถมกลับไปอีกนะ
ครับ
คุ้มฮะ
ครับ
ใช่
<laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่อ้อมากนะครับผมที่มาให้สัมภาษณ์กับวันทูคาร์เรานะครับผมขอให้ขายดิบขายดีนะครับขอบคุณครับพี่
ได้ครับ ได้ครับ ครับผมขอบคุณครับผมครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ